สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม scaryteacher
วันนี้ดิฉันมีความสุขจริงๆ Nope. รายการของดิฉันจะได้ออกรายการทีวีเป็นครั้งแรกแล้ว ดูสิคุณครูคนสวยกำลังสอนนักเรียนอยู่ด้วย
สวัสดีอีกครั้งวันนี้เราอยู่กับเด็กเรียนอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณครูนะ คุณครูซึ่งเคยแกล้งเราเอาไว้อะ คุณครูซึ่งเคยบีบคอเรา วันนี้แผนการของเราก็คือประตูปิดด้วยเราจะจับแมงมุมไปแกล้งครู
ใครมากดกริ่งอะไรแต่เช้าเลยนะ
เราจะจับแมงมุมไปแกล้งครูนั่นเอง ซึ่งคุณครูได้จับแมงมุมขังเอาไว้นะเป็นแมงมุมของเราวะ ว่าแต่ทีวีรายการเอ้ยนั่นมันเรานี่กับเพื่อนของเรา กำลังโดนคุณครู คุณครูกำลังบังคับให้เราเรียนหนังสืออยู่ ไม่อยากจะจำเลยนะคุณครูบังคับเราให้เราเรียนหนังสือขั้นตอนแรกเราต้องหาแมงมุมก่อนว่าคุณครูเอาแมงมุมไว้ที่ไหน เฮ้ยนี่มันโต๊ะ โต๊ะสำหรับอาหารว่างของคุณครู เราต้องเอาแมงมุมนะมาไว้นี่แหละ เอามาใส่สมุดของคุณครูนะ เฮ้ยคราวนี้แหละเวลาคุณครูตรวจการบ้านคุณครูก็จะเจอแมงมุม แต่ว่าเราต้องหาที่ซ่อนของแมงมุมก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหน มันน่าจะอยู่ในห้องครัวหรือเปล่านะอุ้ยอะไรอะเฮ้ยเราเมื่อกี้เราเหยียบกับดักนะ เราต้องหาที่ซ่อนของแมงมุมก่อน แต่ว่าตอนนี้เราต้องอย่าให้คุณครูจับได้นะถ้าคุณครูจับได้แล้วก็คุณครูก็จะวิ่งมาบีบคอเราอะ เฮ้ยคุณครูอยู่ข้างล่างอะ เฮ้ยว่าแต่ที่ซ่อนแมงมุมผีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย
นักเรียนนักเรียนออกมาจากห้องเรียนได้ยังไงมานี่ก่อนเลยมา
เฮ้ยคุณครูวิ่งตามเรามาแล้วเราต้องวิ่งออกมาที่หน้าต่างนี่ก่อนเฮ้ย เฮ้ยคุณครูวิ่งมาไม่หยุดเลย
นักเรียนจะออกไปไหนนะไม่ยอมเข้าไปเรียนหนังสือหรือยังไงเนี่ย เด็กๆสมัยนี้ไม่ชอบเรียนหนังสือกันเสียจริง
เฮ้ยทุกคนนี่มันคุณครู นี่คุณครูไปประกวดอะไรมาเนี่ยทำไมสวยจังเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราจะมามัวชมคุณครูไม่ได้นะ เราจะต้องไปหาที่เก็บแมงมุมก่อน เฮ้ยนี่มันห้องเดียวกับที่ห้องแมวเลยนี่นะ นั่นไง เฮ้ยสไปเดอร์แมน spider แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะจับ spider ของเราได้นะ เราจะต้องไปหาถุงมือก่อนนะ ไม่งั้นนะ spider ก็จะมากัดเราเอง แต่คุณครูเดินไปทางนู้นแล้ว ถุงมือน่าจะอยู่ที่ห้องประดิษฐ์รูปปั้นนะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนเหมือนว่าคุณครูจะเดินติดอีกแล้ว นี่แหละห้องนี่แหละเวิร์กช็อป นั่นไงถุงมือที่เราตามหา แล้วก็จะใส่ถุงมือนี้เข้าไปเลยนะ ไอ้เรียบร้อยเท่านี้เราก็จับแมงมุมได้แล้วเฮ้ยคุณครูกำลังขึ้นมา เฮ้ยทุกคนคุณครูกำลังขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยเราหลบไปนี้นี่ก่อนเร็ว ถ้าหากคุณครูล่วงรู้ความลับของเราที่เราจะไปแกล้งครูแล้วก็ คุณครูก็จะมาบีบคอเราอีก เราต้องช่วยทุกคนให้ได้ ให้ทุกคนไม่ต้องไปเรียนหนังสือออกทีวีนะ เฮ้ยคุณครูจะเห็นเราไหม เราต้องไปที่ห้องแมงมุมแล้วไปจับแมงมุมออกมา เอาละ เฮ้ยคุณครูไปที่นู่นแล้วเฮ้ยแต่แอบแอบแอบตรงประตูก่อน จะวิ่งเข้าไปเลยก็แล้วกัน อีกนิดเดียวเราก็จะถึงห้องแมงมุมแล้ว ว่าแต่คุณครูเดินไปไหนนะ เฮ้ยคุณครูอยู่นั่น เฮ้ยแมงมุมมาแล้ว เรียบร้อยอือหือทุกคนแมงมุมเขี้ยวน่ากลัวมากเลยอะ คราวนี้เราก็ต้องเอาแมงมุมตัวเนี้ย ไปวางไว้ในสมุด สมุดตรงห้องพักผ่อนของคุณครูนะ ว่าแต่มันอยู่ข้างล่างแต่ว่าคุณครูก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เฮ้ยไปหรือยังอะเราต้องเสี่ยงไปดูนะทุกคน เฮ้ยคุณครูเดินลงไปข้างล่างแอบไปทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเราจะค่อยๆไปนะเอา เฮ้ยคุณครูคุณครูเดินติด เฮ้ยได้เวลาแล้วนี่ไง ห้องพักผ่อนของคุณครู เฮ้ยคุณครูเดินติดอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยคุณครูเดินติดตรงนั้น นี่เราจะเอาวางไว้ในสมุดนี้เลย สมุดส่งการบ้านของเราเองนี่แหละ เรียบร้อย
เอ๊ะได้เวลาตรวจการบ้านของเด็กนักเรียนแล้วสินะ ได้เวลาที่เราจะไปตรวจการบ้านของเด็กนักเรียนสักที ว่าแต่วันนี้มีวิชาอะไรสอนนักเรียนบ้างนะ
ทุกคนคุณครูเดินไปแล้วอะ คุณครูเดินไปตรวจการบ้านแล้วเขานี่แหละคุณครูได้เซอร์ไพรส์แน่ นี่ทำไมคุณครูเดินช้าจังเลย
เอ๊ะการบ้านอันนี้มีอะไรบ้างนะอ้าวอ้ายโอ้ยนี่มันสไปเดอร์สไปเดอร์แมน มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เรียบร้อย สำหรับแผนการของเราที่เราวางเอาไว้สไปเดอร์แมนเกาะหน้าคุณครูไปเลย อย่างฮาเลยนะ